เมียผมมันด่าเก่ง เหลือเกินผมควรทำยังไงกูก็ด่าเก่งนะ กูอาจจะด่าเก่งกว่าเมียมึงก็ได้นะมึงถามกูถามถูกคนนะกูบอกก่อนนะมึงแน่ใจนะมึงจะให้กูตอบ นอกจากมึงเจอเมียมึงมามึงจะมาเจอกูด้วยนะ ไม่รอดนะกูบอกก่อนนะ คิดดีๆก่อนนะ มั่นใจไหมกูให้ถามอีกทีหนึ่งชัวร์หรือเปล่า มึงจะหนีเสือป่าจระเข้นะกูบอกก่อน กูว่าไม่น่ารอดนะ มึงก็อย่าไปทำให้เขาด่าสิมึงจะไปทำตัวให้เขาด่าทำไม มึงก็หัดเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเขาบอกให้มึงทำอะไรมึงก็ทำให้เขาหน่อย เก็บตรงนั้นทำไมไม่เก็บตรงนี้มึงเก็บไหมไม่เก็บทุกครั้งที่มึงมามึงก็ถอดที่เดิมแล้วมึงจะไม่ให้เมียมึงบ่นได้ยังไงก็มึงทำทุกครั้งเป็นกูกูก็บ่นกูจะเอากระโถนตีกระบาลมึงด้วย มันไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็เขาห้ามมึงทำมึงก็แหกทำ แล้วมึงจะไม่ให้เขาด่าได้ยังไงมึงไม่อยากโดนด่ามึงก็เปลี่ยนตัวเองสิ มึงไม่คิดจะเปลี่ยน เขาบอกว่าฉี่ดีๆกระเด็นให้เช็ดมึงก็ไม่เช็ดก็ทิ้งไว้อย่างนั้นให้มันมาเช็ดมันก็ต้องบ่นสิก็มันบอกมึงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งมึงก็ยังทำ เขาให้มึงช่วยตากเสื้อมึงก็ตากสเปะสปะไปหมดเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไม่กลับ เขาด่ามึงก็ถูกต้องแล้วเขาสอนมึงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งมึงก็ทำไม่ได้ เขาก็บ่นมึงสิ หยิบจับทำหาทำเหวอะไรก็ชิบหายตรงนั้นไม่เคยคิดจะเก็บเข้าที่เข้าทางหาหาแล้วก็ไม่เคยเจอ มันก็ด่าสิมันจะเหลือเหรอ ก็มึงไม่มีอยู่ในร่องในรอยไม่มีระเบียบวินัย กูเข้าใจมึงดีนะไม่ใช่มึงไม่กูไม่เข้าใจกูเข้าใจมึงเลยแหละแต่กูเข้าใจเมียมึงด้วยเพราะกูก็เป็น แบบมึงอะแหละกูก็โดนบ่นมาก่อนเหมือนมึงแหละสมัยกูยังมีเมียอยู่เนี่ย กูก็โดนบ่นเหมือนมึงเนี่ย เพราะกูไม่ทำ มึงก็เปลี่ยนซะสิมันจะเป็นอะไรล่ะมึงจะได้ไม่โดนบ่นมึงอย่าไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยสิ ง่ายๆวิธีการอยู่เป็นสุขในชีวิตปัจจุบันมึงอย่ามีปัญหากับเมีย จบง่ายนิดเดียวมึงอย่าไปมีปัญหากับมัน ไม่งั้นวันที่มึงจะโดนมหาวิปโรธ วันมหาวิปอะไรเขาเรียกวิปโยคคือวันที่มันเป็นประจำเดือนมึงจะโดนหนักกว่าเดิมนะ